ครับผมครับวันนี้เรามาแต่เจ้านะครับ มาดูสวนเห็ดสวนเห็ดห้านะครับเนาะหลังจากที่เขาเอา หัวเจือมาทดลองนี่สองปีนะปุ้ยเนาะ ครับสองปีนะครับที่หัวเจือจากศูนย์การเรียนรู้ครับโอ้โอ้โอ้ย ทำปักนี่นะครับ นี่ครับเลาะลัดเลาะพอสวนเข้ามาห้านะครับ อันนี้จะเป็นแห่งหนึ่งอาชีพนะครับเนาะนี่ดูครับดู กำลังเหมาะขนาดนักนะครับตะมุตะมินะครับเป็นว่า เดี๋ยวจะปาไปดูนะครับ นี่ยังออกเถอะครับเก้านี่นะเนาะ ครับดู สวนเก้ามาห้านะครับ โอ้นี่นี่ครับหลังจากฝนลงมา นี่ครับโอ้นะดอกเหมาะขนาดนัก นี่เป็นพื้นเป็นพื้นเลยครับ นี่นะครับเนาะสวนเก้ามาห้า อันนี้เจ้าของวนนะครับแม่อุ้ยแม่อุ้ยอันนี้อุ้ยเกียงนะครับเนาะแม่อุ้ยนางลงสัมผัสจิ้มครับ
จะฟาดยังเนาะ
แม่อุ้ย อันนี้หลังจากเอาหัวเจือมาใส่ <laughs> นี่สองสองปีเนาะแม่อุ้ยเนาะ ครับปีนี้จะให้อุ้ยได้เงินแสนนะครับเนาะด้วยการ ให้แนะนำวิธีการเทคนิควิธีการนะครับเนาะโดยครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะเราต้องขอขอบคุณแม่อุ้ยที่เอา หัวเจือที่ศูนย์การเรียนรู้ผมนะครับเนาะมาทดลองแม่อุ้ยเปิดพอละ เปิดเปิดขี้เฟืองพอนี่นะครับนี่เขาจะทำหัวเจือหมดนะครับสปอร์เจือนี่นะครับนี่เฮ็ดทั้งนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ สดๆนี่อันเด็กแก่ๆนี่ไว้ผมหมดเนอะอุ้ยเนอะ นี่นะครับเนาะหัวเจือจากศูนย์การเรียนรู้ หลังจากเขาทดลองผิดลองถูกกาต้นนี้มีเป็นเป็นร้อยดอกนะครับนี่นะดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ลิ้นนะ
นี่นะครับเราจะปาไปดูครับ
พี่ผู้ลิ้น นั่นเนี่ยผู้ลิ้นเรียก
ครับนี่จะปาไปดูสวนเฮ็ดห้านะครับ
คือผู้จะได้
นี่เดี๋ยวเอามูนี่เอาไว้บานๆหมดนะครับจะเอาแปลงเจื้อแปลงคันมันครับเนาะ ไก่บดีมันต้องเอามาแปลงเจื้อนะครับอ๋อเนี่ยเนาะ ต้นหมอกแขนหมอกแขนนี่นะครับ สุดยอดได้นะครับเนาะ
โอ้โหนี่ยังจัง
นี่ก็ห้านี่ครับ เป็นเพื่อเป็นผืนนะครับเนาะเนี่ยครับ เฮ็ดห้าพารวยนะครับโดยครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะเนี่ย อีเนี่ยแม่อุ้ย ก้านใหญ่ๆนี่เอาไว้ให้ผมนี่ ก้านใหญ่ๆนี่ไอ้อุ้ยคัดขายพ่อง มันนี่นะครับเด้อ ครับเนี่ยครับ
นั่นว่าถ้าอาจารย์มาค่ะว่าเขาจะเอาอุ้ยไปคัดขายที่ตื้อเอง
ครับมาพอ เปิ้นแบ่งกันใครเคยกินกินเนาะแบ่งกันแบ่งกันกินนะครับเนาะ โอ้โอ้ยำเฮ็ดกะ
หน่วยคือ
นี่นะครับเอาเป็นจุ้มเป็นมูเป็นจุ้มนี่นะครับเนี่ยครับ
เก็บ
เฮ็ดห้าพารวยนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับเนาะโซนนี้ซ้ำห้ายนะครับผมต้องถามว่ามันมีกี่ดอกนะครับต้นนี้นะ ดูโอ้โห อันนี้เขาเพาะคนเดียวแต่นะน้องอุ้ยเนาะ เนี่ยหลังจากเฮ็ดบอกนะครับเอาหัวเจื้อผมมาใส่ นี่นะครับหอรอ
อุ้ยดูว่าอุ้ยดูเผื่อ
หลายคนว่าหลายคนว่าผมขายหัวเจื้ออีนะไม่อุ้ยนะ เขาว่ามานี่นะ ครับแล้วแต่เปิ้นเนาะ แล้วแต่เปิ้นจะเปิดใจนะครับนี่
เออแกคนยัง
นี่นะครับเนาะหัวเจื้อ
อุ้ยต้องเจอ
เฮ็ดนะครับโอ้โห
อุ้ยต้องเจออันเฮ็ดเฮ็ดอาจาร
นี่นะครับ นี่นะครับดู เหมาะขนาดนักเนาะ นี่หลังจาก เฮ็ดบักเกยออกอย่างสักอย่างนะครับเนาะไปเอาหัวเจือมาใส่น้องไม่ไว้เนาะ นะครับดอกพอแล้ว อืม สุดยอดนะครับปีนี้จะอุ้ยได้เงินแสนนึงได้นะครับเนาะ คงจะฝากคลิป เหมาะๆดีๆสวยๆงามๆนะครับนะหลังจากที่เขาลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับเนาะ อุ้ยลองลองเตือนจวนใครที่อยากทำทำเฮ็ดห้าแล้วครับเนาะ เพราะเฮ็ดห้านี่เขาได้แต่นะครับเนาะก็คือ
เขามาเขามาแม่นที่บุ แล้วเขา
เอาเชือกไปใส่ตีหากไม้นะครับเนาะ
เขาบ่มีอัน เขามีก้าเขาท่าเอาก้าเขาที่มันนี่ไปอุ้ยเขานี่ก็
ต้นไม้เนาะ นี่นะครับเนาะครับ
เขาจะท่าเอาอัน
ครับเนาะแล้วก็ยังมี
มวยมันน่ะ
กิ่งพันธุ์นะครับนี่กิ่งพันธุ์กิ่งพันธุ์ที่ผมตอนไว้นะครับ <laughs> นี่มาตอนไว้นะครับไปปลาไปดู ครับนี่เลาะลัดเลาะสวนแก้วมังกรเก่านะครับ นี่หลังจากเขาแนะนำให้เอาขี้เฟืองเขาปกคุ้มนะครับ นี่ครับ ขี้เฟืองเขาปกคุ้มมันเป็นเจี๊ยครับ โอ้สุดยอดขนาดนักนะครับ ก็คงจะฝากคลิป สวยๆงามๆไว้นะครับเนาะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะครับผม นี่ครับงามๆเหมาะๆขนาดนักนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ